รัตนวงศ์ครับขอบคุณสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง 4อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้รับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่พร้อมกันนี้นะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายยังสนับสนุนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันครับ ไม่ว่าจะเป็นนวมครับแล้วก็กางเกงสวยๆที่นักชกบนเวทีครับใช้ทำการแข่งขันก็ต้องขอบพระคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายขอบคุณเพจมวยเด็ด789ครับเป็นเพจที่ให้ข้อมูลข่าวสารครับของวงการหมัดมวย วงการกีฬาทุกชนิดเลยครับวงการฟุตบอลวงการกีฬาครบเลยนะครับที่เพจมวยเด็ด789ขอบคุณคลองสวนภูรีสอร์ทครับพร้อมด้วยร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาตั้งอยู่ที่ซอยเกาะเรียน23จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็มีคุณออมพร้อมด้วยคุณนิพาพันธ์พงศถิตครับดูแลและบริหารงานอยู่ขอบคุณ Talk of the Town Organizer หัดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่2เดชพระจันทร์รูปร่างช่วงชกดูว่าจะได้สูงได้ลอยกว่านะครับมวยสายด้วยกันทั้งคู่เดินขยับเข้าหาเก่งรบก็ไม่สนนะครับพยายามจะสาดซ้ายโต้คืนเหมือนกันแต่เตี้ยสั้นกว่าเตะวืดครับมาดูกันนะครับว่าคู่นี้นี่เชื่อว่าต้องชิงจังหวะออกแข้งกันสนุกแน่ซ้ายกับซ้ายครับ
นี่ถือว่าเป็นอนาคตของวงการมวยทั้งคู่เลยนะครับรุ่นใหม่ๆครับน้ำหนักตัวน้อยๆครับเด็กกำลังกินกำลังนอนเลยครับแป๊บเดียวนี่พวดมานี่ก็น่าจะขึ้นไป112ได้ครับอีกไม่กี่เดือน ดูรูปร่างช่วงชกครับอยู่ที่กางเกงสีแดงครับ กระดูกประสบการณ์อยู่ที่เก่งรบกางเกงสีน้ำเงินนะครับฝากรายการดีที่จังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับในศึกดาวรุ่ง PETCHYINDEE พอหลักบุญบวกมวยเด็ด789นะครับต้นเดือนหน้าเลยนะครับในวันจันทร์ที่1สิงหาคมครับที่สนามมวยหอประชุมอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับต้องบอกว่าคู่มวยยอดเยี่ยมเลยครับเจ้าพญาไฟ PETCHYINDEE อะคาเดมี่ครับเจอกับศรีคูณเล็กอภิชาติมวยไทยหลานย่าโมววัฒนาครับเจอกับแมนยูสิทธิ์จ่าอุ้มแล้วก็ค้ำไว้ด้วยเก่งสยามเจอกับพลายเงินห้ามพลาดเลยนะครับจันทร์ที่1สิงหาคมนี้ครับศึกดาวรุ่ง PETCHYINDEE พอหลักบุญบวกมวยเด็ด789ครับ
ติดตามนะครับมาเรียกว่าเป็นที่สร้างมวยเอกๆเลยครับติดตามครับแฟนๆตอนนี้บนเวทีครับช่วงยกที่2โอ้โหนี่ครับซ้ายเดี๋ยวต้องดูครับซ้ายไหนฉกาจฉกรรจ์กว่ากัน
ดูครับซ้ายมาอีกแล้วครับเดชพระจันทร์ขยับเข้าหามีหมัดมีศอกด้วยเก่งรบเองก็ชกในเกมตั้งรับแล้วครับแล้วก็คอยโต้ซ้ายคืนเหมือนกันนี่เลยครับเตะซ้ายต่อยซ้ายโต้คืนเดชพระจันทร์รูปร่างได้เปรียบแต่ว่าชกนี่ไม่เอาเปรียบตัวเล็กนะครับเดินขยับเข้าหานะครับเบียดไปเรื่อยขยับไปเรื่อยครับแล้วก็มีแข้งซ้ายนี่สาดเข้าใส่
อาวุธมวยนี่เหมือนกันเลยนะครับ มีเตะซ้ายต่อยซ้ายครับมาเป็นไม้คู่ครับอยู่ที่ว่าใครจะเล็งเป้าได้แม่นยำมากกว่ากันครับ คู่นี้นี่เชื่อว่าพี่น้องแฟนมวยนี่ก็ไม่อยากจะกระพริบตาครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ลำหักลำโค่นดีนะครับในรุ่นจิ๋วเลยครับพักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาตามกันยก3ครับ
วิตที่เร็วแรงกว่าบนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก N-Perf ผลิตภัณฑ์ CP ครับธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพ 028008000 บริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่3ปล่อยตัวออกมานี่เก่งรบนี่ไม่ถอยแล้วนะครับตัวเล็กก็จริงแต่หัวใจใหญ่ครับเดินขยับเข้าหาออกแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดซ้ายด้วยครับดูว่าเกมการชกนี่น่าจะเดือดขึ้นตามลำดับแล้วครับมวยคู่นี้ซ้ายกับซ้ายจังหวะฝีมือด้วยกันใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นแหละครับออส
มีลูกขวางด้วยนะครับเดชพระจันทร์ครับอาศัยช่วงชกความยาวที่ได้เปรียบครับต้องแก้ลูกนี้ให้ได้นะครับเก่งรบกว่าจะเข้าไปถึงตัวนี่เป็นนักลงทุนไปก่อนครับได้กำไรไหมครับโอ้โหดักแทงเข่าขวาครับถีบไว้ตอนนี้ไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับเดชพระจันทร์ใช้นี่ครับว่าช่วงชกแกยาวเหลือเกินครับ
โอ้โหอ่ะ มาตอนนี้มาเป็นชุดครับไฟแดงเดชพระจันทร์ โอ้ยมาอย่าพึ่งโอ้โหตอนนี้มาสถานการณ์คับขันนิดหน่อย โอ้ยมากรรมการแกะออกมาก่อนมา ดูจะซึมๆไปนิดหนึ่งนะครับฝ่ายน้ำเงิน
เรียกว่าโดนทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งนะครับโอ้โห เดชพระจันทร์เนี่ยเริ่มได้ใจดูซ้ายแต่ละดอกเข้าทุกโอ้เรียบร้อยเลยนะครับหมัดสุดท้ายนี่ทิ่มซ้ายก็ไปเต็มปลายคางนะครับเรียบร้อยนะครับปะทะไปแล้วนี่ต้านไม่อยู่ครับ
โอ้โหนี่ครับพี่ตู่สอโชคมีชัยขึ้นมารับเลยนะครับ เดชพระจันทร์บิวเจซีครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์เก่งรบฟลุกบะหมี่เกี๊ยวยก3ครับ โอ้โหเด็กคนนี้ครับแม่ฉายแววมวยเอกมวยค่าตัวเงินแสนในอนาคตอันใกล้แน่นอนครับ ทำไมโตหนีไปไหนครับด่วนก้าว